สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของดอกโลบิเวียนะคะ ดอกนี้จะเป็นไม้กราฟนะคะ มีอยู่สองดอกด้วยกันนะคะ จริงๆตั้งใจว่าจะรอให้เขาบานเป็นช่อก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่พอดีว่าเอ่อที่จริงเขาบานเมื่อวานนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้เขาบานเป็นช่อนะคะ แล้วมุมเกษตรค่อยมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ แต่แต่พอมาวันนี้เขาก็ยังบานสวยยังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ อดใจไม่ไหวก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะสำหรับสองดอกนี้นะคะ เป็นไม้กราฟนะคะ ไม้กราฟเพิ่งกราฟปีนี้นะคะ แล้วก็เขาก็โตไวมากนะคะสำหรับไม้กราฟชุดนี้นะคะ มีอยู่สี่ต้นด้วยกันนะคะอ่าสี่ต้นด้วยกันนะเขากำลังมีช่อดอก เขากำลังมีตุ่มดอกกันอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ แล้วก็สองต้นนี้เขาก็บานก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่สีสวยมากนะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นสีจริงๆของเขาเนี่ยสีจะสดกว่าในโทรศัพท์มากนะคะ สีจะสดแล้วก็เข้มกว่าในโทรศัพท์มากๆเลยนะคะเอ่อมุมเกษตรใช้โทรศัพท์ราคาถูกๆนะคะ ก็อาจจะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะถ่ายติดสีจริงได้นะคะ ยิ่งพวกสีจัดๆอะไรพวกนี้เนี่ยจะถ่ายติดค่อนข้างยากนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูความสวยงามของเขาไปก่อนนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเขาบานนะคะ มุมเกษตรจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยเขาก็มาเยอะเลยแหละนะคะ แต่ว่าเขาบานไม่พร้อมกันแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเขามาเป็นช่อหรือว่าบานทีละเยอะๆเนี่ยมุมเกษตรก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะแต่จริงๆแล้วไม้ไม้ทุกชนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อ สภาพอากาศเปลี่ยนไปนะคะ ลักษณะดอกของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็บางทีเขาบานเป็นช่อเนี่ยสีก็อาจจะซีดหรือว่าดอกก็จะมีขนาดที่เล็กลงนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยมุมเกษตรก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่าถ้าเขามาเยอะๆนี่เป็นยังไง เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เขาออกดอกนะคะ ที่สวนของมุมเกษตรเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่า เวลาที่เขามาเป็นช่อเนี่ยลักษณะดอกเขาจะยังจะเหมือนแบบนี้ไหมนะคะ แล้วก็ดอกของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ไหมนะคะ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเขามาแค่ต้นละดอกนะคะ ไซส์ดอกของเขาก็เลยใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็สีเข้มมากนะคะ สีเข้มสวยมากนะคะ จริงๆแล้วสีของเขาเนี่ยเอ่อแบบสว่างเหมือนสะท้อนแสงนะคะ แต่ว่าถ่ายติดแค่นี้ก็เอาให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะ เป็นไม้ที่มุมเกษตรน่าจะเอ่อสั่งหน่อมาจากเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะคะ แต่มุมเกษตรก็จำไม่ได้นะคะ ว่าสั่งมาจากไหนนะคะ ก็เลยไม่รู้ชื่อของเขานะคะ เดี๋ยวจะรันรหัสเอาไว้เป็นเอ่อรหัสประจำสวนของมุมเกษตรเป็นรหัสศูนย์ศูนย์แล้วกันนะคะ เป็น L ศูนย์ศูนย์ โลบิเวียนะคะ โลบิเวียก็คือเอ่อเขาเรียกว่า มุมเกษตรก็จะใช้ตัวย่อว่า L นะคะ L L ศูนย์ศูนย์ นะคะสำหรับตัวนี้เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเอ่อสอบถามกันเข้ามาสำหรับ L ศูนย์ศูนย์ นะคะมุมเกษตรยังไม่มีแบ่งหรอก <laughs> เพราะว่ามีแค่สี่ต้นแล้วก็เขาก็ยังไม่มีหน่อนะคะแต่แต่เอ่อมุมเกษตรจะพยายามรันรหัสเอาไว้นะคะที่เพจของมุมเกษตรแล้วก็ Happy Home Cactus นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอ่อช่วยมุมเกษตรจำด้วยนะว่า ไม้ตัวนี้เนี่ยมุมเกษตรรันรหัสเป็น L ศูนย์ศูนย์ นะคะเป็นเอ่อเป็นรหัสประจำสวนเขาเรียกว่าเป็นรหัสประจำต้นนี้นะคะของมุมเกษตรเนาะบางทีเพื่อนๆไปเจอเอ่อ L L ศูนย์สาม L ศูนย์ L L เท่าไหร่ไม่รู้นะคะที่ตรงกับดอกของมุมเกษตรมันก็เป็นธรรมดานะคะเพราะว่าแต่ละสวนเนี่ยบางทีเขาก็จะตั้งไม้รหัสที่เอ่อ เขาเรียกว่าตั้งไม้รหัสเอาไว้นะคะเพื่อที่เขาจะได้รู้นะคะว่าสีดอกสีนี้เนี่ยเป็นไม้รหัสอะไรนะคะหรือว่าบางทีเวลาลูกค้าจะซื้ออย่างบางทีดอกโรบิเวียเนี่ยเขาจะมีความคล้ายๆกันอย่างมากเลยนะคะแต่ละต้นนะคะบางทีก็คล้ายจนเราไม่สามารถที่จะแยกออกได้เพราะฉะนั้นเราต้องรันรหัสเอาไว้นะคะรันรหัสเอาไว้เราจะได้รู้นะคะว่าลูกค้าต้องการเอ่อไม้ไม้ตัวไหนนะคะแล้วก็เวลาที่เราจะสมมุตินะสมสมมุติว่าเขาไม่มีดอกแต่ว่าหน่อเขาเนี่ยพร้อมขายแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้นะคะว่าหน่อนี้เนี่ยสีดอกของเขาเป็นยังไงนะคะเราจะได้เอาตัวอย่างดอกให้ลูกค้าดูได้อะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เลยรันรหัสเอาไว้แค่นั้นนะคะก็ไม่มีเหตุผลอื่นนะคะเพราะว่าดอกโรบิเวียเนี่ยมีเยอะมากนะคะหลากหลายเยอะเหลือเกินนะคะเป็นร้อยเป็นพัน สีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรันรหัสเอาไว้เราจะได้จำได้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็เอาความสวยงามของโรบิเวียสองต้นนี้ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีโรบิเวียนะคะมาอวดเพื่อนๆเรื่อยๆนะคะช่วงนี้เป็นช่วงของดอกแคคตัสนะคะไม่ว่าจะเป็นโรบิเวียคือ ทุกสายพันธุ์นะคะเขาเขาออกดอกช่วงนี้เนาะเป็นเป็นพวกสายดอกนะคะแต่ถ้าพวกสายเมมจะเป็นฤดูหนาวนะคะแต่ถ้าสายดอกยิมโนโรบิเวียรีบูเทียอะไรพวกนี้เนี่ยช่วงนี้เขาก็จะเริ่มออกดอกกันเยอะนะคะเนาะเดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์นะคะเพจเอ่อมุมเกษตรแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับแคคตัสโดยเฉพาะนะคะก็ไปกดไลค์ที่เพจ Happy Home Cactus นะคะนะคะแล้วก็กดติดตามเอาไว้เนาะมุมเกษตรจะพยายามมาอัปเดตนะคะเอ่อไม้นะคะที่มุมเกษตรปล่อยขายนะคะหรือว่าเป็นไม้ที่มุมเกษตรสะสมเอาไว้นะคะแบ่งปันความสวยงามนะคะให้เพื่อนๆดูที่เพจ Happy Home Cactus เกี่ยวกับแคคตัสโดยตรงแล้วก็เพจมุมเกษตรนะคะรวมไม้ทุกอย่างนะคะแล้วก็รวมถึงแคคตัสด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆที่อยากจะให้มุมเกษตรลงข้อมูลอะไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรมุมเกษตรจะได้เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะจะพยายามมาอัปเดตเพจนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมุมเกษตรไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียด ในในเพจสักเท่าไหร่นะคะนานๆลงทีนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็สามารถที่จะทักไปที่เพจ Happy Home Cactus นะคะ หรือว่าทักมาที่เพจมุมเกษตรได้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับดอกโลบีเวียสวยๆสองดอกนี้นะคะ แล้วก็อีกสักวันสองวันนะคะ กลุ่มของ ตุ่มดอกนะคะ ที่เขากำลังแทงออกมานี้เนี่ยบานนะมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวอื่นๆนะคะ ที่เขาทยอยแทงช่อดอกเดี๋ยวมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงามให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ